เที่ยววัดวัดวัดอะไรเอ่ยไทยเร็ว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 ได้รางวัล
อ่าเร็วครับวัดอะไรครับ
น้องคนนี้
วัดเบญจมบพิตรอ่า
อ๋อน้องคนนี้เอาไปน้องคนนั้นก็รู้มาเอาไปมาจะจะเลิกแล้วมายกมือก็ให้แล้ว
ยกมือจะให้นะ
จ้าเอาไปสี่ใบแล้วมั้ง มี Toy Story ด้วยสวยดีเอาโปสการ์ดไปสะสมนะครับมันน่าจะมีค่าใส่ซองไว้
วัดเบญนี่ก็ใช้หินอ่อนที่มาจาก
อ่าอย่าไปทิ้งสะสมไว้โตขึ้นเป็น
ที่นั่นนะ
สร้างสมัยรัชกาลที่ห้าวัดเบญจมบพิตร
ของสะสม ที่วัดเบญก็เช่นเดียวกันก็จะมีแก๊งเด็กๆนะครับหลังเลิกจากทำบุญไปวัดแล้วก็กลับบ้านหรือมาเดินเล่นอะไรก็ไม่ทราบ อันนี้เป็นภาพยนตร์ฝรั่งถ่ายนะครับ นะน่ารักเชียวน้องขี่ตุ๊กตามา พี่สาวก็เขิน <laughs> ฝรั่งก็ชอบเที่ยววัดนะ ตุ๊กตาที่เด็กขี่เมื่อกี้เราเรียกตุ๊กตาอับเฉานะเรือนะฮะ ถ่วงมีหน้าที่สำเภาสมัยก่อนมันจะโคลงเพลงไปมาก็จะทำไงให้มันไม่โคลงก็ทำเอาหินถ่วงหินอย่างเดียวเนี่ยเอาหินมาเฉยๆเนี่ยมันเสียเที่ยวเปล่าๆเขาทำเป็นตุ๊กตามาเลยเพื่อมาขายด้วยแล้วก็ถ่วงเรือมาด้วยได้ประโยชน์สองต่อ นะครับมาวัดอรุณครับวัดอรุณ วัดอรุณหรือวัดแจ้งนั่นเอง ฝรั่งชอบเที่ยวที่นี่ครับ เขาต้องปีนขึ้นไปข้างบนไปถ่ายทำไมเห็นบ้านเมืองสมัยนั้น ครับสมัยก่อนประชากรในกรุงเทพก็อยู่กันค่อนข้างหนาแน่นนะครับจะเห็นว่าหลังคาติดกันเป็นพืชเลยอาจจะไม่มีสิ่งก่อสร้างสูงแต่ก็อยู่กันค่อนข้างเยอะ ในช่วงสักแปดสิบปีที่ผ่านมา เรือลักษณะที่เห็นในแม่น้ำก็ยังวิ่งกันอยู่ถึงปัจจุบันครับเมื่อก่อนเรือใหญ่จะเข้ามาถึงหน้าวัดพระแก้ว ไปก็ สงสัยเป็นสถานีแถวแถบคลองเตย นะครับก็มีรถนะมองเห็นรถโบราณแล้วก็มามาเที่ยวแถววัง แถวลานพระรูปนะครับนักเลงประจำอย่าไปจับมันจะดำและเหลืองใส่ซองพลาสติกดีอยู่แล้วครับอ่าอย่าเก็บไว้ชื้นนะ อย่าเก็บไว้ในซองหนังสือเพราะวันหนึ่งปลวกจะขึ้นหนังสือจะลามไปกินสแตมป์ด้วยเมื่อหยิบจับครับไปใช้อย่างอื่นคีบ หรือจับซองพลาสติกนะพยายามหยิบจับตัวมันนะนี่คือพื้นๆเลยอย่าให้ไปถูกน้ำสแตมป์ถูกน้ำครับเสร็จ ครับอย่าโดนแสงแดดเพราะมันจะซีดจางสำหรับของเล่นของเล่นนะครับเมื่อไม่ได้เล่นแล้วแต่อยากเก็บไว้ต่อให้ใส่ถุงพลาสติกมัดเลยเป็นตัวตัวไปอย่าเอาของที่ทำด้วยยางกับพลาสติกแข็งไปอยู่ด้วยกันเพราะมันจะกัดกัน มันจะละลายโครงสร้างทางเคมีเป็นเรื่องทางเคมีครับพวกของเล่นเหล็กต่างๆรถเหล็กอะไรก็อย่าระวังเรื่องความชื้นระวังเรื่องความเค็มก็มัดใส่ถุงเก็บไว้ถ้ามีกล่องให้เก็บกล่องนะครับ
โขครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นแผ่นๆขาวๆเนี่ยขนมโข นะฮะมีแจก
การ์ดเกมใช่ไหมครับเนาะเหมือนการ์ดเกมที่เราเล่นเป็นปัจจุบัน
นี่ต้องเป็นการพลัง
นี่โฆษณาห้างไดมารูที่ราชดำริอาเขต
อ่าตอนนี้ก็มาดูเรื่อง
สามล้อที่ในหลวงเคยนั่ง ในหลวงนะครับที่นั่งสวมแว่นนะ
เสียดายไม่มีใครเก็บสามล้อคันนี้ไว้
เครื่องโทรพิมพ์สมัยก่อนส่งเป็นภาพเป็นข้อความได้คนไทยคิดประดิษฐ์แต่ว่าคนไทยไม่มีทุนที่จะผลิตขายทั่วโลกเลยต้องขายความคิดให้ญี่ปุ่นไปผลิต ดูโฆษณาเก่าๆสมัยก่อนมีแถมถังสำหรับใส่ผงซักฟอกของท็อป ดูเรือที่ท่าพระจันทร์ ตึก หน้าท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์ ดูที่รถตุ๊กๆสมัยก่อน นี่ร้านโชห่วยเขาเลิกกิจการเขาเก็บมานานมาก เราไม่มีปัญญาไปซื้อของเข้าพิพิธภัณฑ์เพราะว่ามันก็หลายสตังค์ นะ ก็ถ่ายภาพมาให้ดูคุณจงดีใช่ไหมครับ ก็มาเก็บที่บ้านพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็น สถานที่เก็บของต่างๆโดยมาจากการบริจาคนะตั้งแต่ที่ดินแล้วก็อาคารก็มาจากเงินบาทสองบาทนี่แหละครับ เปิดเสาร์อาทิตย์นะเปิดเสาร์อาทิตย์ไปดูได้ถ่ายรูปได้ อนุญาตให้ถ่ายรูป เก็บของที่มาจากการบริจาค สถานีองค์การโทรศัพท์สำราญราษฎร์ รู้ รู้จักไหมฮะถนนอะไร ถนนอะไรลูก ถนนอะไรนะ
อโศกมนตรีอาถูกครับอาเชิญมารับรางวัล
โอ้โหเก่งมากอยู่แถวนั้นหรือเปล่า โอ้ รู้ได้เลยเก่งจังเลย ถนนอโศกมนตรีครับ นี่แหละเขาตัดถนนเพื่อความเจริญของบ้านเมืองสมัยก่อนเป็นทุ่งนาก็ตัดขึ้นมา เห็นไหมฮะพระอโศกมนตรี ท่านชื่อ เรียมเสวตเสรณี ลูกหลานก็คือผู้ว่าการท่องเที่ยวในปัจจุบันคุณสุรพลเสวตเสรณี ให้ดูโฆษณาเก่าๆนะฮะโฆษณานี่ สาม เอ็ม สมัยก่อน สาม เอ็ม นี่อายุเท่าไหร่
อ่าถ้าในเมืองนอกนี่หนึ่งร้อยแปดปีครับอาจารย์
โอ้ร้อยกว่าปีแล้วนะ
สกอตเทปที่หนูใช้กันมานี่ ผลิตมาจากบริษัทที่มีอายุตั้งร้อยแปดปี
สกอตเทปสกอตไบรท์ สาม เอ็ม
เมืองไทยตอนนี้อ่าเกิด สี่สิบสามปีครับ สองพันห้าร้อยสิบ ครับ
นี่แต่โฆษณานี้ดูเก่ากว่านะ
ครับ ก่อนหน้านี้เราเราเราส่งมาครับส่งให้พื้นที่ให้จำหน่าย
อ๋อสั่งมา สั่งมาขายอีกทีหนึ่ง ไอ้ที่ว่าสี่สิบปีนี่คือตั้งโรงงาน
ตั้งโรงงานครับ
เหนียวขนาดติดลิงได้ทั้งตัวเลย
อ๋อ อืม โอ้จะพาไปเที่ยวนะรอบ จังหวัดปทุมธานีว่างๆไปเที่ยวนะครับมีตึกเก่าที่เป็นศาลากลางเก่าเนี่ย พ่อแม่สามารถพาลูกหลานไปเที่ยวได้นะฮะ ไปเที่ยวตลาดเก่าๆตลาดระแหงที่อำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานี ไปเดินเล่นนะฮะ เพลินๆมีทุ่งนามีตลาดสั้นๆ ไปซึมซับบรรยากาศเก่าๆถ้าไปสามโคกสามโคกเนี่ยเป็นเมืองเก่าก่อนที่จะมาเป็นปทุมธานี ที่นั่นมีวัดเก่าหลายวัดนะครับบางวัดเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างประหลาดทางซ้ายมือ เป็น คล้ายเจดีย์แต่ไม่ใช่เจดีย์ เขาตั้งชื่อว่าเสาประทีปคือเสาสำหรับเอาตะคันตะคันเนี่ยไปตั้งตามซุ้มเนี่ยเพื่อตามประทีป
ตะคันนี่เหมือนตะเกียงไหมครับ
ก็เป็นตะเกียงแบบโบราณ
อ่า
เป็นตะเกียงแบบโบราณใช้น้ำมันแล้วก็ใช้สายเส้นเชือก ในตลาดสามโคก ปทุมธานีก็มีวัดเก่าๆเช่นวัดสำแล วัดสำแลนี่รู้ไหมครับอยู่ใกล้คลองอะไร เราจะต้องใช้น้ำจากคลองนี้ทุกวัน คลองอะไรลูก
เชิญค่ะ โอ้ยเก่งจังเลย
เก่งอีกแล้วตอบถูกด้วย
เฮ้ยทำไมตอบได้อ่ะ อัจฉริยะแน่เลย
อืม นี่หนู
อ้าวคลองนี้เป็นคลองประปา
หนูได้แผ่นไหมยังแผ่น แผ่นอย่างนี้ได้ยัง ยังไม่ได้อ้าวคราวนี้ให้
โอ้ซีดีครับซีดีซีดี
อ่า
อันนี้เป็นซีดีเปล่านะครับ
อ่า ซีดีที่ให้ไปเป็นซีดีเปล่านะครับอยากจะทำเป็นเพลงเป็นหนังอะไรก็ทำมา ได้ตามใจชอบ
ครับ เนี่ยรัชกาลที่ห้าก็ให้ขุดคลองชักน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจากช่วงบนเนี่ยลงมาใช้ในกรุงเทพเพราะว่าถ้าขุดใกล้กรุงเทพเดี๋ยวมันสกปรกมั่งน้ำมันขุ่นมั่งอยู่ใกล้น้ำกร่อยจากแม่น้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็ ไม่สะดวกเพราะต้องชักน้ำจากทิศเหนือลงมาไกลๆหน่อยแล้วไปส่งที่กรุงเทพนะฮะนี่คือคลองประปาจากสำแลวัดสำแล แล้วก็ที่วัดสำแลเนี่ยมีที่บรรจุอัฐิของครูนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก ใครตอบได้ ให้รางวัล ใครเอ่ยเป็นคน
อันนี้ต้องผู้ใหญ่แล้ว
โอ้โหคนนี้นะรับรองถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยนะ เอ่ยชื่อเพลงเนี่ยต้องเรียกว่าคุ้นหูเพลงนี้มาก
ครับอ่าเพลงนั้นคือเพลงอะไรครับพี่เอนก
ค่าน้ำนม
เพลงค่าน้ำนมอ่าน้องๆรู้
ใครแต่งเพลงค่าน้ำนม
รู้จักไหมครับเด็กๆยุคนี้ฟังร้องเพลงอิ่มอุ่นนะตอนวันแม่
ใคร ตอบได้ไหมครับใครแต่งเพลงค่าน้ำนมหรือร้องเพลง
นะ
แม่ไม่ใช่แล้ว
พยายามอ่านชื่อล่าง
อ๋อ อ้าว
อ่าติดกับ
นั่นละป้ายก็บอกอยู่นะครูไพบูลย์บุตรขัน
ติด ติดกับ
ครูไพบูลย์บุตรขันนะครับคน
เราแล้ว
อ่าเห็นไหมโอ้
เห็นไหมนี่ก็ส่วนหนึ่งของการเวลาหนูทำข้อสอบหนูจะต้องอ่
เดาผิด
นี่
านให้ละเอียด
ตายเมื่อปีสองห้าหนึ่งห้านี่เองครูไพบูลย์บุตรขันผู้แต่งเพลงค่าน้ำนม
เอาต่อผิดยึดรางวัลอ๋อไม่ใช่
โอ้โหปทุมธานีนี่มีพระพาแรกนาขวัญสมัยรัชกาลที่หก
ที่ประตูมีอะไรครับ
อยู่ที่วัดบัวขวัญ แล้วก็มีเนี่ยพระพลาเนี้ย พระอุดมเป็นผู้ไปขอพระทานมาไว้ที่วัดนี้นะครับ ไม่งั้นเราไม่เห็นพระพลาสมัยก่อน
ต่างๆมากมายนะอันนี้พวกของเล่นพลาสติกแล้วก็เข้าสู่ยุคที่เรารู้จักกันดีก็คือของเล่นพลาสติกนะครับอันนี้ก็เป็นการพูดถึงของเล่นยุคต่างๆอย่างคร่าวๆทีนี้การที่เราเห็นของเล่นมากมายเนี่ยมันถูกผลิตออกมาแล้วบางครั้งมันก็กระจายหายสูญไปถ้าไม่มีใครช่วยกันเก็บ ที่ต่างคนต่างเก็บเนี่ยก็ มันก็จะกระจายไม่มีโอกาสที่คนอื่นจะได้เห็นเพราะนั้นบางแห่งก็จะมีที่ส่วนกลางรับบริจาคหรือจะซื้อของเล่นพวกนี้เข้ามาแล้วเอามาตั้งให้คนชมเราก็เรียกสถานที่นั้นว่าพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก็คือแหล่งที่รวบรวมสิ่งต่างๆที่น่าสนใจในอดีตเข้ามาเก็บไว้ด้วยกันเพื่อให้คนเข้ามาชมนะครับอันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องของ
อ่าเด็กๆเคยไปพิพิธภัณฑ์บ้างไหมครับพิพิธภัณฑ์รู้จักไหมเคยไปที่ไหนจ้ะลูก
พิพิธภัณฑ์ เพราะว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์นะครับมันเป็นสถานที่ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ในอดีต